เห็นปะ โอ้ยยำหมูยอยำหมูยอเพื่อน นี่นะคะได้แล้วเพื่อนๆไปทีนี้ตักออกเลยไปนอกน้ำเย็นกันนะคะ เฮ้ยเด้งดึงดึงเลยนี่ ไปสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆนี่ จะจะจะทำหมูยอเพื่อนๆพอดีมีก๋วยจั๊บอยู่ ห่อหนึ่งทำหมูยอพอดีมันเยอะเกิน ก็เลยจะแบ่งทำเป็นสองไง ทำลูกชิ้นครึ่งหนึ่งทำหมูยอครึ่งหนึ่งทำไปแบบมัวๆนะ ง่ายๆสไตล์ยายตะ ยายชั่งดูแล้วประมาณเอ่อกิโลเอ่อ กิโลแปดขีด เนาะอันเนี้ย เดี๋ยวจะมาแบ่งทำอย่างละครึ่ง ทำหมูยอทำลูกชิ้นเดี๋ยวมาดูกันยายตะทำยังไง <laughs> นี่นะประมาณแปดขีดเลยเพราะว่าหมูมันครึ่งครึ่งกิโลเอ่อกิโลครึ่งเอ้ยเออกิโลครึ่งยายแบ่งมาทำหมูยอเยอะกว่า เยอะกว่าลูกชิ้นเนาะมา เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไป กะกะเอานะคะเพื่อนๆ กะกะเอาเดี๋ยวค่อยมาชิมยายอย่างนี้เลยเพราะว่ายายไม่ค่อยได้ชั่งอะไรเนาะ เกลือครึ่ง นี่กระเทียม <laughs> ไม่ต้อง อะไรนะเอามาปั้นรวมกันนี่เลยกระเทียม ผงฟูหน่อยนึง ไม่มีสูตรไม่มีอะไรกับเขาหรอกทำไปมั่วๆเลย ผงฟู แป้งมันสัก หน่อยนึงแป้งมันก็จะหมดวันนั้นไปลืมซื้อแป้งมัน หนึ่งช้อน เอาไว้ทำลูกชิ้นมั่ง สองช้อนเออที่เหลือไว้ทำลูกชิ้น พริกไทยไหนล่ะพริกไทยนี่ ต่อไปก็ใส่รสดีก็ได้แล้วแหละเอาไปปั่น ใส่พริกไทยก่อน หมูยอใส่พริกไทยเยอะหน่อยเพราะว่ามัน จะได้หอมๆเนาะ รสดีสองช้อน มันไม่เต็มใส่ไปสามช้อน เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปปั่นนะคะ ใส่น้ำแข็งไปนะคะ ตอนปั่น พอดี มีน้ำแข็งอยู่ใน อยู่ในตู้แช่แข็ง ไปเดี๋ยวยายจะไปปั่นนะคะทีนี้ มาดูกัน นี่นะคะเพื่อนๆได้ประมาณนี้ เอ่อเครื่องเรามันปั่นไม่ค่อยละเอียดเนาะเพื่อนๆ เออ แต่ก็ช่างเถอะนี่ เดี๋ยวยายจะเอาไปแช่เอาไปแช่ ช่องแข็งไว้สักสามสิบนาทีเนาะเดี๋ยวจะตักใส่ กล่องไปแช่แล้วก็จะมาทำลูกชิ้นต่อนะคะเดี๋ยวขอตักก่อน เหนียวมากเลยเพื่อนๆนี่ ดู เหนียวเหนียว มาได้แล้วทีนี้ยายก็จะปิด พลาสติกปิดแล้วก็เอาไปแช่ แช่ช่องฟิตไว้ก่อนนะคะสักสามสิบนาที เนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาทำลูกชิ้นกันเดี๋ยวไปแช่ก่อนมาลูกชิ้น เอา <laughs> เอาไว้นี่แหละไม่ต้องล้างเนาะก็ทำคล้ายๆกันนั่นแหละกระเทียม กระเทียม อันนี้หมูจะน้อยกว่าเมื่อกี้นะคะ เพราะว่ายายลูกชิ้นเนี่ยยายยังมีอยู่ในตู้แช่แข็งก็ยังมีอยู่นะแต่พอดีมันเยอะก็เลยแบ่งมาทำลูกชิ้น นี่นะคะ กระเทียมใส่ลงไป ก็เดี๋ยว นี่นะซีอิ๊วขาวอันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำปลานะคะ ก็กะกะเอา ซีอิ๊วขาว สัก ช้อนครึ่ง ซีอิ๊วขาว น้ำปลา หนึ่งช้อน ไหนล่ะขนมรสดี เอารสจัดๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้มไปมันจะจืดเนาะ รสดีแล้วก็พริกไทย พริกไทยแล้วก็เกลือ นิดหน่อย กะเอาเอง <laughs> กะเอาเองนะคะ ผงฟูหน่อยนึง น้ำตาล พอได้แล้ว แป้งมันใส่หมดไหม ใส่หมดก็เยอะเกิน เหลือนิดนึงเอาไว้เผื่อทำราดลงราดหน้า ป่ะทีนี้ทำการปั่นแบบหมูยอเมื่อกี้แหละใส่น้ำแข็งปั่นเนาะ ใส่น้ำแข็งไปปั่นแบบหมูยอนั่นแหละ ทำเหมือนกันนะคะ ถ้ามันถ้ามันไอ้นั่นไปเราก็เติมน้ำแข็งอีกไม่มีน้ำแข็งก็ใส่น้ำเย็นเอาเพื่อนๆ นี่นะคะก็ได้แค่นี้แหละ เนาะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปแช่ แล้วจะเอาหมูยอขึ้นมาทำกันนะคะ เดี๋ยวขอตักเอาอันนี้ไปแช่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวอันนี้ไปแช่ อันนี้จะแช่ไว้นานหน่อยนะคะสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราทำอันนู้นเสร็จค่อยเอาอันนี้มาทำเนาะไปไปเอาหมูยอกัน ยายจะขอปั่นอีกรอบนะหมูยอ เพราะว่ามันไม่ค่อยละเอียด มันเย็นๆอย่างนี้มันปั่นง่ายเนาะ นี่นะคะเตรียม <laughs> เตรียมเปิดไฟนึ่งแล้วนะคะมามาห่อกัน เนาะ นี่นะคะ ทาน้ำมันหน่อย ห่อเล็กห่อใหญ่ก็เรื่องของคุณนะคะ ใหญ่เอาห่อใหญ่ๆเลยแล้วมันจะได้หมดจะได้ไวๆ ไม่มีการทำห่อเล็กหรอกยายตานะเฮ้ยเยอะเกินอู้ เยอะเกินไหมเนี่ยล้นกระดาษ โอ้ยเมนูตามมารัวๆเลยทีเนี้ย ยำหมูยอ ก๋วยจั๊บ ตามมารัวๆเลยนะคะเมนู โอ้ยขาดอู้ โอ้ยขาดไปแล้ว ขาดแล้วขาดเลยเพื่อนๆ กระดาษขาด <laughs> เห็นหรือเปล่าเนาะมันต้องทำมาอย่างนี้เนาะ เอ้ย ขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยได้ ขาตั้งกล้อง พัง นี่เอาอะไรมากมาย เนาะ ลงหม้อเลยนะคะ นึ่งเลยนะคะ มานายยายขอทำก่อนเด้อ เมื่อกี้ลืมเปิดไฟเนาะ ลืมเปิดไฟ ไม่ต้องการความสวยหรอกขอให้มันอร่อยก็พอแล้วนะเพื่อนๆเนาะอืม นี่นะคะ นำมาดูกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆมาดูกันนึ่งสุกแล้ว โอ้ เดี๋ยวทีนี้ก็เดี๋ยวไปลงไปเอาลูกชิ้นมาดูมาทำกันนะคะ <coughs> เมื่อกี้มันร้อน ใหญ่เลยเอาไว้ เอาไว้ให้มันเย็นนิดนึง ห่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ บอกแล้วว่าไม่ต้องการความสวย <laughs> ต้องการความอร่อย อู้ร้อนร้อนร้อน ไม่สวยเท่าไหร่เด้อ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะ ได้เปิดไฟเปล่าเนี่ย ลืมเปิดไฟ หมูยายนะจะมัน จะมันเยอะเพราะว่ายายใส่มันไว้ชอบกินมันมันถ้าเขาทำลูกชิ้นส่วนมากเขาจะไม่อู้ร้อน เขาจะไม่ค่อยใส่มันเท่าไหร่นะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยว <laughs> ไหนล่ะ เห็นปะ โอ้ยยำหมูยอยำหมูยอเพื่อน เหนียว ไหนล่ะ เหนียวอยู่เด้งอยู่เพื่อนๆ แค่ยาย แค่ยายม้วนไม่ได้เต็มที่ เพราะว่า ม้วนไม่เป็น เนาะ จะอร่อยอ่ะไปเดี๋ยวไปดูลูกชิ้นกัน นี่นะคะลูกชิ้นเราเอามาจากแช่แข็ง เราก็เอามานวดหน่อยโอ้แข็งเอาไว้นาน <laughs> แข็ง เอามานวดหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาไป ลงหม้อนะคะว้ายเย็น แม่ยายขอนวดก่อนเด้อ มา ทีนี้ก็มาทำการ ปั้นลูกชิ้นกันนะคะ เห็นหรือเปล่าน่าจะเห็นเนาะยายตั้งกล้องแล้ว น้ำไม่ต้องเดือดนะคะเพื่อนๆนี่ ลูกชิ้นยายจะ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะเพราะว่า เครื่องปั่นมัน ไม่ค่อยเนียนเพราะว่า ยายใส่มันไอ้ มันไปเยอะด้วยเลย มันก็จะกรุบกรุบคล้ายๆลูกชิ้น คล้ายๆลูกชิ้นไอ้นั่นอะ คล้ายๆลูกชิ้นเอ็นเนาะ
Kein Sonnenschein.
เอามันใหญ่ๆไปเลยจะได้เสร็จไวๆ <laughs> หิวข้าวแล้วนะเนี่ยทั้งวันเลยวันเนี้ย นะคะเพื่อนๆน้ำไม่ต้องเดือดนะคะทีนี้ก็ทิ้งไว้ แล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่นะเราก็มาคอยดูเอาเนาะ ให้มันสุกก่อน เนาะสิบห้านาทีหรือเท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วค่อยมาน็อกน้ำเย็นกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะได้แล้วเพื่อนๆไปทีนี้ตักออกแล้วไปน็อกน้ำเย็นกันนะคะ เฮ้ยเด้งดึงดึงเลยนี่ ไปเพื่อนๆเสร็จแล้วนี่ เฮ้ยทำอะไรกินกันนะเพื่อนๆ
Die hat so herzliche Spitznamen. Olympia, Dicki Speck.
เดี๋ยวชี้ให้ดู กล่องก็เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำเมนูอะไรกินดีล่ะทีนี้
Falls du doch mal Hilfe brauchen solltest.
โอ้ ดูมันเหนียวนะเนี่ย นี่ หมูยอ ลูกชิ้น ยำหมูยอ ลูกชิ้นทำอะไรกินก๋วยเตี๋ยวน่าเสียดายก๋วยเตี๋ยวเรือหมดแล้ว ลูกชิ้นย่าง ลูกชิ้นทอด ลูกเบ้อเร่อเลย ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ มืดมาอีกแล้ว
Und dann hat er sich bei